ຕຳກ່ອນ. อืม กราบทักทายสบายดีสบายดีตอนเช้าๆหลังจากห่างหายกันสี่ห้ามื้อเกือบอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าตัวเราเองบ่สบายเป็นไข้จนว่าโอ้ยออกไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ยทั้งหนาวทั้งสั่นแล้วก็เจ็บเบิดตนโตเลยจนว่าลุกบ่ได้ไปไสก็บ่ได้เมื่อวานเมื่อวานมื้อซืนนี่ไปรับเครื่องของน้าสาวที่ฝากมาจากกรุงเทพนะเกือบบ่ฮอดเรือนพี่น้องเอ้ยเกือบบ่รอดซ้ำป๊าดโตแบบโตเรามันเมื่อยขับรถก็บ่ได้แต่ว่าในใจอยากไปลองเบิ่งไปให้ให้มันฮอดที่ว่าจุดเป้าหมายที่อยากได้ของที่น้าอันน่ะของที่พี่สาวฝากมาอยากให้น้องนุ่งหรือว่าน้าสาวน้าสาวแล้วก็ทั้งเอื้อยอ้ายที่น้องแล้วก็ลูกอยากให้นุ่งเครื่องที่ทางพี่สาวทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้ก็เลยแบบสู้ไปให้ฮอดถึงจุดหมายที่ว่าบ่อนเครื่องอยู่อยู่เมืองนองพี่น้องไปรับจนได้แต่ว่าเกือบบ่ฮอดบ้านพี่น้องป๊าดโตเมื่อยแท้เมื่อยว่าเอาพี่น้องมื้อนี้ก็ได้โอกาสที่ว่าได้ออกป่าไปก้นมันต้นคือเก่ามื้อนี้นี่ก้นมันต้นของหลานชายมันก็ไกลเติบจากบ้านแต่ว่าสวนมันต้นมันจะอยู่ข้ามฝ่ายตรงข้ามข้ามห้วยอีกแต่ว่าเราจะพักเบื้องนี้ไปติดตามพร้อมกันพี่น้องแต่เราได้มาก่อนสามคนโอ้บ่าวสมดีได้นุ่งชุดใหม่แล้วมื้อนี้เครื่องที่พี่สาวฝากมาจากกรุงเทพเด้อพี่น้องดีใจขนาดเนาะได้นุ่งชุดใหม่ <laughs> แต่ว่าหลายชุดอยู่ป๊อดมื้อมื้อวานนี่มื้อเครื่องมาน่ะบ่ฮอดชั่วโมงเลยเปลี่ยนอีกบ่ฮอดชั่วโมงเลยเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยจนว่า <laughs> แม่เพิ่นสิหาย <laughs> เปลี่ยนชุดตลอดทางทีมงานกำลังย่างตำลังอยู่ยังบ่ทันได้มาฮอดเฮาก็ได้แล่นรถมาแต่เช้าน้ำหมอกยังตกเลยน้ำหมอกตกแต่เช้าอยู่แต่ว่าเราต้องท่าทีมงานก่อนอยู่นี่นี่มีทุ่งนาอีกได้พี่น้องเอ้ยป๊าเส้นทางมันต้นของหลานชายจักเขาเจ้าสิแก้ได้จั่งใดพุ่นแหละสวนมันต้นอยู่ต้องข้ามไปพุ่นอันนี้มันนาของเขาเจ้าของชาวบ้านปีปีนี้น่ะเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยป๊าดหมอกตกแท้ตกว่าบรรยากาศตอนเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่กับน้ำหมอกน้ำฝนนี่แหละในตอนเช้า ປາດໂທ້ ເສັ້ນທາງ ເສັ້นทางก็ได้ อาหารเช้าใส่ก็สิมีกระดูกหมู เอ้า กระดูกงัว กระดูกวัว วัว ภาษามันจะต่าง งัวกับวัว
Palaya gitu.
<laughs> นี่เด้สุดนี่ก็ใส่หมดเลย เสื้อที่ <laughs> เขาฝากมา
Tiêm pi ku shop pan pi ku ya.
<laughs>
Ta. Pi ku ke det a.
<laughs>
Ah. Bơ ya mai on. Ta ta pernah hai pernah le.
Kita berapa?
นุ่งเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าพากันดีใจได้ชุดเมื่อวานนี้
Pai maka muak ku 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 pi ku on. Maka no ku ka salah are.
เครื่องเต็มกระสอบบ่เหลือฮอดจักพื้นเลย เขาเจ้าแบ่งกันญาติพี่น้อง เฮือนที่อ้อมข้าง เมื่อวานนี้เบิดเลย อันนี้ก็ธงน้าสาวฝากเมื่อวานนี่แหละนี่ มันเป็นธงเงินเด้อบัดนี้ <laughs> เขาเจ้าขายมันต้องใช้เงินเลย
เออ
เออดีอ่ะ
กินแต่กระดูก ซี้นน่ะบ่มีแล้ว เบิดละซี้น ใส่กับหมากผักคือเก่า
Kong lại như đâu?
ห้องเลย
Ờ, chả ơi.
เออ
อาหารเช้าส่ำนี้ตลอดแหล้ว
Pai bro di pai to chả cả phút cả hả? Tao ngồi.
อืมต้อง
Dạ bơ cái tao ngoài là.
ตัวนี้เหลือไว้กินตอนเที่ยงตัวนี้นะ
Lại nhộp xa.
làm hai chân tòng chột mưa cái lấy tầm lấy
จำเลยกันบัว
tầm lấy con qua lại lấyไปกันเก
สไปเดอร์แมน
กันเก
จากไทย
ตามให้กันเก
<laughs> นี่ไว้กินตอนเที่ยงกระดูก กระดูกงัวนี่แหละ โอ้ งัวมาเด้อ เขาเจ้าก็ปล่อยงัวทั้งพี่เลย
มาแกะละมาแกะ
สุกแล้ว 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 กระดูกวัวกับหมากผัก
Tangan mới biết.
ซีมก่อนจักบาท
cái này cũng tạo đã bặt
Bây giờ bây giờ chỗ này.
หืม พอกินอยู่นะ ยังตำมันแจ่วมะกอก นะ
này là phút ở rồi.
แต่กี้เขาเจ้าว่าลาบบ้านนอก ยังบ่ส่ำแจ่วมะกอกในเมือง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลองตำแจ่วมะกอกเบิ่ง
ลองลองที่
อาหารสุกกันแล้ว เตรียมความพร้อมแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
Kemudian karo ini ini karo อันเตอร์โตอันนี้ โตนั่นโตกันยังก็ได้
ไม่เลยมุมไม่เลย โอ้แล้วสำเร็จ
ตักอาหาร
ได้เงี้ยกันเนาะ
เกะจากกันเรื่องแอมเตือนมัน
อย่าเด้ออย่าเด้อ
อ้างไม่เงี้ย
ปะไก่เรื่องหน้า
นั่งรอตะบัด
ไก่เรื่องเรา
ยาวตะปลาตะเบยาว
ลาก็เต็มดอกลุง
ยาวตะปลาตะเบย
เอาเอา
เอาดอกนี่แล้วต่อนี่เล
เรียกเขาให้มานำกันเลย
ย
เริ่มแล้วได้พี่น้องเอ้ย
เอาไอ้ไอ้ยาชักมิด
บ่วงกันเลยบ่วง
รอรอไว้ไหม
อืม
เมื่อบากระโตใน
อันนั้นไหนมา
ใน
แอมไปให้
นายขุด บีมีออ
เฮ็ดใจหนัวอังเก
รอรออดวางวางวาง
เรือละเรือละ
อย่าว่าง
เลย
เรือละ
อันไหนน่ะ
เรียกเขาให้มานั่ง
ที่นี่อยู่ก็โตอีกรังนี่เรียกกันมู
เอาเถอะ
อืม
นั่นน่ะ
กูตัวเดียว
ในดอกคาในหน่อยรอรอช่วยกระโตแน่น
เยอะอันตี
ไปช่วยในกระโตเล่นดีชิมเรียมุดกระโตชิมเรีย
เอาเอาเอาจ้าจ้าจ้า
วันไหนนี่ก่อน วันไหนมาคุณ
ข้าวเหนียว
โนบ้ารวมเดิม
ฮ้อน
คุณจวนไหนไหม
นายอย่าจวดนะอย่าจวดนะ
น้องก็
ๆมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
นักยาตา
กินข้าวเช้านำกัน
เกี่ยวเกี่ยวคือแอมบอกอยู่หอมรู้ป่ะ
จะมากอก
ดีเนาะ
อันชื่อเนื้อมันไผ่
อืม บุญเนี่ย
ไงเอาการ
อืม
เจอไว้ไงในการทำดีบ่ การทำดิ ใช่มึงละ ไอ้มึง กว่ามึงหรอกอ้าว
เอากินข้าวถือว่าอิ่มกันพอดีแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เริ่ม เฮ็ดเวียกแต่ว่า เรียกว่าแรงงานนี่บ่อยากความพร้อมปานใดยังเมื่อย ยังบ่ทันแบบมีแรงพี่น้องเอ้ยยังเมื่อยตนเมื่อยโตอยู่แต่ว่า บ่อยากนอนล้าแบบเฮ็ด ไปเรื่อยๆพอได้มีแรงตลอดบ่อยากพักผ่อน หั้นน่า เก่ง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  พอได้เล็ดได้ละหน่อย เราสิไปงัดทางพู้นแหละ ทางเบื้องนั้น
งัดคือเกี้ยคุณเอ้ยคันแม่งัด
ลำมันนี่น้อยๆหนึ่ง หญ้าก็รกแท้รกว่า จนบ่เห็นฮอดลำมัน
นั่นน่ะแบงกันนะแบง นายนายนาย น่าครัวกลางไว้ตะติเต็มกาย ก้อยเนี่ยนะไว้ ดอกแม่น้ำเปล่าบนหนึ่งเลย
หัวมันน่ะค่อยบ่ได้ใหญ่ปานใด บ่ค่อยได้ใหญ่เลยนี่ ปลูกหาใหม่ๆบ่ฮอดหกเดือน ปลูกอันน่ะ หว่างเดือนห้าเดือนหกปีกายนี่ หกเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดได้แต่หกเดือน หกเดือนกว่าๆ บางคนน่ะคนออก บางคนน่ะขุด บางคนน่ะตัดตัดลำ แบ่งภาระเฮ็ดพี่น้อง มื้อนี้แดดก็สุดจัดเลย แดดแรงเด้อพี่น้องเอ้ย ได้แต่ตัดออกตัดออกจากอันน่ะรากมันน่ะ จากลำมัน สบายให้เขาเจ้าใส่กระสอบใส่กระตา แล้วก็แบ่งออกไป บ่อนที่ว่ารถเข้าได้หั้นนะ แต่เก่าน่ะบ่าวฤทธิ์เคยแบบถือ หนักเด้อพี่น้องเอ้ย ถือเต็มกระตาเต็มกระเป๋า แต่เดี๋ยวนี้โอ้บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ยังเมื่อยๆอยู่ ให้น้าบ่าวแล้วก็หลานชายแล้วก็พ่อ คนออก ตอนนี้เวลาสิบโมงกว่าๆสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้อง แดดแรงอีหลีมื้อนี้ มันต้นบ่ค่อยได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง มีแต่หัวน้อยๆนี่นะ มันต้นของหลานชายเด้อนี่เด้อ พวกนายพวกนายพวกคือแดด อืม
โอ้ยเนี่ยก็กินไปจะปลายไป
เบิ่ง <laughs> มันพี่น้องนี่สิได้เงินได้บ่นี่
เออแม่อีกแล้ว
<laughs> บ่ฮอดส่ำนิ้วโป้ส่ำนี่
เชิญตามไปลังแม่
ส่ำนิ้วโป้แท้ๆ
ตามจะไปไหนตักลังแกเอ้ย
ปา
นางไป
ดโต
ให้หนูไปจอดดัง
จะไปไหนงอได้ไป
มันนี่ก็ได้หลานชายเอ้ย
เนี่ย
คนละเอง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กรานใคร
กูใช้ดอลอุ้ยไม่น่าลูน่ากูจอรถไทย มันไป
อิวอิวอิว
มันไปไป
แล้วก็หั่นน่ะ
บนรถไถไปเจาะอะไรดอกอะไร เอ็ด
อืม
อุ้ยแหละ
เป็นกองอัน
ไปเหยียบกเลยจ้ะ
แค่บนดู
บกเดินก่อนนะ เออรู้อีตราละจะเบิร์นฮะ
ละบนดูเกิน
เป็นอุ้ยนะฮะ
อืม
แทนที่เลือกบางให้เลยนะ
เอ้ยรอนอู
อ๋ออุ้ยอ่า
เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิพาพี่น้องทีมงานพักผ่อน พักกินข้าวกินน้ำ โอ้ย ย้ำอีกทีหนึงพี่น้องเอ้ยเมื่อยแท้เมื่อยว่า เมื่อยแบบ จนยืนบ่ได้นี่นะ ตาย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  จักสิกินหยังให้ให้มันมีแรงพี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่เกิดมาบ่เคยเมื่อยแบบนี้จักเทื่อ เมื่อยแห้งขนาดบ่ได้ถือของหนักเด้ถือของหนักแห้งกระติกพี่น้องเอ้ยอืมเขาเจ้าคนออกก็จักหลายเติบเลย ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กิโลกรัม หนึ่งโตน ได้อยู่ประมาณหนึ่งโตน หากับคนอ่อนหากับคนออกมื้อเช้านี่มันบ่าวชำนี้เนาะ ได้นุ่งเสื้อใหม่โชงใหม่แล้วบ่าวชำนี้สไปเดอร์แมนทางหลัง ป๊าทีมงานพากันดีใจคักแน่พี่น้องเอ้ย ได้เสื้อได้ชุดใหม่ ตอนนี้ยังนั่งท่าทีมงานก่อน นั่งท่าทีมงานเข้ามา โอ้ย เมื่อยแท้เมื่อยว่า แดดกับป๊อด แดดกับพอแดดมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย สุดจัดเลย แดดแห้งแท้แห้งว่า บรรยากาศประมาณสามสิบกว่าๆ สามสิบห้า สามสิบหกองศาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอาหารเที่ยงก่อนนี่ ข้าวเต็งกินแล้วแหละ ไก่จะสุกเลยพี่น้องเอ้ย กระดูกงัวใส่กับหมากผักคือเก่า แต่ก็มีตำมะฮุ่งพร้อมนะ พากันกินเมียงอะนะมะขาม มะขามแนวแก่ๆไปเลย ป๊าดมะฮุ่งหลายแท้ ป๊าดตำนี่
เมืองน่ะเวียนให้มันน่ะชาติน่ะอ่อนระเด้อ
อืม อืม ชิมก่อน
มีให้ตะวันชั่วโมงรอตะวันมุรมุฮีวีเลย
จ้า
โจลทำเน่า
เอาเอาเอา แล้วแล้วได้
ไปเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อ
จ้ากี่ก็เดิมเมื่อกี้รอจบแม่ห้องตึงโต เอาลำพูนเรียดดอยแล้ว
บ้านนี่ก็บ้านโอเคตั้งงาน บ้านเด้อโอเค
ไม่ยากไอ้กระเป๋า ต่อกี่
เอามานี่แบ่งกลุ่มเลย
ก็ลุนละมังเอ้ย
พอมันกินเลย ครอบครัวไปครอบครัวเรา อื้อฮ้อนๆนะ
เยอะเมียงมันกี่ชื่อบ่
ทางนั้นกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็เรียงแต่
ต้องไปเออเวสจังห่างที่เขา ដាក់ទៅពី ចាអត់
อื
บ่มีเชียง
ม
นั่งเป็นนั่งเป็นหางเป็นอากาศเป็นคะ
อืม อืม ตำก่อน อืม กินข้าวแล้วกันเรียบร้อยเลย พากันเมียน เครื่องเมียนของ เริ่มอีกตอนบ่าย ประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วก็แล้วแหละ บ่แล้วแล้วแต่ว่าค่ำก่อน ประมาณ สามสี่ มื้อประมาณพุ่นแหละ เพื่อสิแล้ว ส่วนเดียว หลังจากกินข้าวพากันนั่งพักผ่อน บ่อนห่มๆ ปอดโตแดดก็ได้
มันเริ่มแดงไปที่
จักสิเฮ็ดเวียกแนวใด
บ้าน
เอาหลังจากกินข้าวอิ่มกินข้าวแซ่บพี่น้องกะ โอ้ยแดดก็แห้งแห้งเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้พี่น้องก็อยากฝากส่ำนี้ไว้ก่อนแล้วก็ขอบใจที่ติดตามรับชม แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย